มาดูต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะคุณบีมาติกาค่ะต้องบอกเลยว่าหมดยุคของการเกาะสารับประทานแล้วนะคะเพราะว่าต่อให้แฟนจะรวยช่วยคุณได้ก็จริงแต่เราเป็นผู้หญิงนะคะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีต้องทำงานค่ะนะคะ
ถูกต้อง เออ ถูก ค่ะคุณ
เจอบีมาติกาค่ะมาเปิดละครใหม่ต่างช่องพี่แจ็คเกอรีนเจอมาก็งงๆเหมือนกัน
เออ
บอกว่าอ้าวเห็นเตรียมว่าจะแต่งงานกับแฟนไฮโซระดับพันล้าน
ค่ะคุณ
นะคะงานวงงานบันเทิงเนี่ยไม่ทำแล้วใช่ไหมไปอยู่บ้านชิวๆนับเงินนับตังค์ดีกว่าหรือเปล่านะคะ
จ้ะ เออ ค่ะ
เจอแบบนี้บีบอกจ้า
เออ
ลองอย่างนี้
ตกใจเลยค่ะ
ตกใจชี้แจงบีบอกว่าต่อให้แต่งงานกับแฟนคนรวยคุณพี่ขาแต่หนูก็ยังทำงานไม่ทิ้งวงการนะคะจ้างได้ทราบและเปลี่ยนค่ะ
อืม
แต่งงานก็ต้องทำงานค่ะอยากทำงานเอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อทำงานไปแล้วเดี๋ยวเราก็คิดถึงวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆห่างจากละครไม่นานนะคะเพราะว่าปีนี้ก็รับละครประมาณ3เรื่องแล้ว
ค่ะก็คืออิสระรับได้ทุก
อิสระยังรับอยู่นะคะตอนนี้ว่างอยู่นะคะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ก็เลิกแต่งคร่าวๆก็คือ
ยังไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงว่าจะเป็นช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห3เรื่องติดเลยนะที่รับละครเอาไว้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แฟนรวยก็ส่วนของแฟนนะคะแต่เราก็ต้องทำงานนะคะต้องทำมาหากิน
จ้า เออนะคะ ถูกต้องนะคะ
ทุกวันนี้ดิฉันยังทำงานงกๆเลยค่ะ
ค่ะคุณนะคะ
ถามว่าแฟนรวยไหม
ไม่
คือ
<laughs> ก็ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปนะคะก็เป็นของตัวเองนะคะก็เก็บเอาไว้เก็บออมนะจ๊ะ
<laughs> ค่ะ ใช่